แล้วพี่ก็ไม่เคยสอนนะว่าการเทรด Forex จะทำให้เรามั่นคง จริงไม่จริง
ใช่พี่จริง
นอกจากการเทรดที่เปลี่ยนแปลงล่ะเข้ามาเรียนกับพี่อะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ความคิดแล้วก็การกระทำทุกอย่างในชีวิตประจำวันมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนแบบภายในปีเดียว
คิดดูดิขนาดปีเดียวอะไว้ยังเปลี่ยนขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดวันนี้ไว้ยังทำแบบมีวินัยแบบเนี้ยใช่ไหมผ่านไป3ปี5ปี10ปีคิดว่าไว้เป็นไง
ผมว่าดีกว่านี้แน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ชีวิต แนะนำตัวให้คนดูหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อไว้นะครับอายุ23
แล้วทำงานอะไรก่อน
กรรมกรพี่ก่อสร้าง
แล้วหลังจากนั้นไปทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นผมก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็ออกจากกรรมกรเหมือนแบบมีปัญหาอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ไปทำงานห้องเย็นใช่
อ้าวแล้วช่วงหลังไปทำบัญชีได้ไง
ช่วงโควิดเลยพี่คนที่ทำอ่ะเขาก็กลับพอคนมันขาดผมก็เข้าไปทำ
แล้วมาเจอ FastBull ได้ไงก่อนหน้านี้ต้องถามก่อนว่าเคยเทรด Forex มาก่อนไหม
ไม่เคย
อ้าวแล้วทำไมอยู่ๆแบบอะไรโดนใจที่แบบเราต้องทำอะไรบางอย่างเพิ่ม
ช่วงนั้นคือเล่นเกมใช่ปะรู้สึกเราเริ่มเบื่อแล้วล่ะจนแบบคิดว่าเราจะอยู่แบบนี้หรอแต่เราแค่มีความคิดว่าเราจะอยู่แบบนี้หรอแต่ไม่ได้รู้ว่าเราจะทำอะไรเล่นเกมดู TikTok ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนมาเจอพี่
โอเคแล้วอะไรเป็นจุดโดนใจคำพูดไหนทำไมถึงแบบไปสะกิดเราอะสะกิดเราเฮ้ยเราต้องแบบเอาเว้ยกูอยากประสบความสำเร็จละ
เราไม่ได้เป็นลูกจ้างคนอื่นเขาเนาะทำงานเนี่ยทำเงินในอากาศพี่แค่มีโทรศัพท์ก็ทำเงินได้แล้ว ก็เลยคิดว่าทำได้จริงเหรอ
แล้วทำงานเราทำได้จริงไหม
จริงครับแต่ว่าช่วงนั้นเลยก็เสีย
<laughs> ตอนนั้นจ่ายเงินไปเท่าไหร่
1,890ถ้าจำไม่ผิด
อ๋อตั้งแต่ 1,890เมื่อประมาณปีที่แล้วละตอนนี้กี่เดือนละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้จะ
จากวันนั้นวันนี้
ปีหนึ่งแล้วพี่จะปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งแล้วนะเป็นไงบ้างได้เงินจากอากาศหรือว่าเสียเงินจากอากาศ
ใช่ครับ เสีย เสียครับ
<laughs> ยังเขาเรียกว่ายังได้เสียอยู่
<laughs> ใช่ครับ
แต่ถามว่าเราเริ่มเห็นทางยัง
เห็นแล้วพี่
เริ่มเห็นเป้าหมายยัง
เห็นแล้วครับมันเหมือนแบบเราทำจนเราเริ่มชินกับมันแล้วเราเริ่มเข้าใจว่าเราควรทำอะไรต่อ
ครับ โอเคอ่ะหลังจากนั้นเป็นไงบ้างเข้ามาเทรดละ
มันเหมือนแบบช่วงแรกๆเนาะมันก็ได้เสียได้เสียมันมีช่วงหนึ่งที่แบบได้นานด้วย จนแบบเราเริ่ม มีความต้องการเยอะปั้นไปจาก 1,000 ถึง 8,000พี่
จาก 1,000
ใช่ครับ
ไป 8,000 เหรียญ
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นที่ไปถึง 8,000 แล้วอะก่อนที่พอร์ตจะล้างใช่ไหมล้างนี่คือใช้เวลาเท่าไหร่
ใช่ แค่คืนเดียว
คืนเดียวนี่ล้างเลยนะครับ
ใช่ครับ
จาก 1,000 ไป 8,000 นี่ใช้เวลาเท่าไหร่
ประมาณ2 เดือนพี่
ประมาณ2เดือน
2 เดือนแบบไม่พลาดเลยสักครั้ง
ไม่พลาดเลย
ใช่
แต่พอพลาด
โดนหมดเลยพี่
โดนหมดเลยตอนนั้นรู้สึกไง
มันรู้สึกแบบเราสับสนแล้วอะเพราะว่าเราก็อยู่มานานแล้วเนาะจะปีหนึ่งแล้วเหมือนแบบเราทำมาทั้งหมดไม่มีความหมายเลย เราเริ่มสับสนว่ามันยังทำได้อยู่ไหมหรือเราแค่แบบได้มาแบบฟุกอะ ใช่
โอเคแล้วตอนนี้คิดว่าฟุกไหม
ไม่พี่ผมว่าผมมั่นใจ
ไม่ได้ฟุกเนาะ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้น เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นรู้สึกยังไง
รู้สึกแบบไม่อยากทำต่อแล้วแต่
คือตอนนั้นคือจะเลิกละ
ใช่ครับ
แล้วกลับมาได้ไง
มันเหมือนช่วงนั้นคือผมเริ่มติดการออกกำลังกายเริ่มแบบฟังพอดแคสต์ดีๆเรารู้ว่าถ้าเราอยู่แบบเนี้ยเราจะจมอยู่แบบนี้แล้วก็จะหายไปเลย
อืม
พยายามเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แบบมีสภาพแวดล้อมที่ดีใช่
อืม หลังจากที่เราตัดสินใจแล้วแบบเฮ้ยกูต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างและทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำใช่ป่ะ
ใช่พี่
หลังจากนั้นเป็นไง
เราได้กำลังใจเนาะเหมือนแบบตอนนั้นที่เราสับสนว่าผมทำได้ไหมหรือผมทำไม่ได้หรือผมแค่ฟุก
อืม อืม
จนพี่บอกว่า เอ้ยสู้ๆนะ พี่เชื่อว่าเองทำได้คือคำเนี้ยทุกครั้งที่ผมได้เจอผมจะได้ยินจากพี่ตลอดเลยทั้งที่ขนาดผมยังไม่เชื่อในตัวเองเลยทำไมพี่ถึงเชื่อไม่ใช่ว่ามันลุกมาได้เลย
อืม อ่า
มันต้องปรับเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราดีขึ้น
อ่าฮะแล้วหลังจากที่กลับไปรอบแรกอ่ะก็ยังไม่ได้นะ
ใช่ ใช่พี่
ใช่ไหมไปเติมอีก
ผม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไปโดนอีก
โดนอีก
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ตั้งเป้าว่าจะกลับมาผมก็เติมไป1,000 เหรียญก็กลับมาถึงตอนนี้ 2 เดือนแล้วครับ
อืม แล้วเซตแผนการเทรดตัวเองยังไง
คือเหมือนแบบตั้งเลยว่าต่อสัปดาห์เราจะเอากี่เปอร์เซ็นต์จะเอากี่ล็อตจะเก็บกี่จุด
อืม แล้วหลังจากครั้งนั้นที่เราเคยพลาดไปอ่ะทุกวันนี้เป็นไง
ไม่ปล่อยพี่รู้สึกว่าถ้าแบบเกินตามที่เราตั้งไว้เราก็
เราต้องคัดเลยนะ
คัดเลยพี่ยังไงก็ไม่ยอมเสียเงินต้น
ล่าสุดปั้นจากพันไปเป็นเท่าไหร่
ไปถึง
สี่
3,000 กว่า
3,000กว่าใช่ไหมเออพี่เห็นเราเก็บแบบเป็นบล็อกบล็อกเป็นบล็อกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่พี่
นอกจากการเทรดที่เปลี่ยนแปลงล่ะเออเข้ามาเรียนกับพี่อะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ความคิดแล้วก็การกระทำทุกอย่างในชีวิตประจำวันมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนแบบภายในปีเดียว
คิดดูดิขนาดปีเดียวอะไว้ยังเปลี่ยนขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดวันเนี้ยไว้ยังทำแบบมีวินัยแบบเนี้ยใช่ไหมผ่านไป3 ปี5 ปี10 ปีคิดว่าไว้เป็นไง
ผมว่าดีกว่านี้แน่นอน
ชีวิต อืม
ผมเชื่ออย่างนั้นนะ
อืมแล้วพี่ก็ไม่เคยสอนนะว่าการเทรด Forex จะทำให้เรามั่นคง จริงไม่จริง
ใช่พี่จริง
พี่บอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณจะมั่นคงคุณต้องไปทำธุรกิจหรือคุณต้องไปลงทุนในหุ้นการเทรด Forex เนี่ยมันทำได้แค่
สร้างกระแสเงินสด
สร้างกระแสเงินสดแค่นั้นเองใช่ไหมครับก่อนที่มาเรียนกับพี่ไม่เคยมีเป้าหมายในชีวิต
ใช่ครับ ไม่มีพี่
อ่ะทุกวันนี้เป็นไง
ผมต้องมีในสิ่งที่ผมต้องการคือทั้งบ้านรถหรือครอบครัว
อืม แล้วพอเราตั้งเป้าปั๊บแล้วเรามีแผนการไหมว่าเราจะไปถึงเป้าหมายได้ยังไง
คือตอนนี้คือผมอะตั้งเป้าไว้แล้วแต่ผมมองตรงนี้ปัจจุบันมากกว่าเป้าหมายผมสมมติล้านเหรียญใช่ไหมผมไม่มองตรงนั้นหรอกตั้งเป้าแล้วผมก็กลับมามองตรงนี้
อืม โอเค
คือ1,000 เหรียญผมต้องทำให้ได้หมื่น
ทำเอาไปทีละ
ถ้า
step
ใช่ถ้าหมื่นแล้วต้องไปแสนใช่ครับค่อยๆไป
ใช่ไหม โอเค โอเคสู้ๆน้อง
ครับพี่
เอาให้ได้นะ
ได้
อ่ะมาก่อนที่